กองทุนที่เล็งอยู่จะหาข้อมูลได้จากที่ไหน และถ้าเกิดกองเพิ่ง ไอ พี โอ มาไม่นาน ประวัติกองทุนไทยมีให้ดูแค่นิดเดียว ประวัติ Master Fund ยาวๆ จะหาได้จากที่ใด ถ้าอยากรู้มุมมองผู้จัดการกองทุนว่าเขาคิดยังไงกับสถานการณ์ตลาดในปัจจุบัน จะหาได้จากที่ไหนได้บ้าง และถ้าเกิดใครอยากจะเทียบกองทุนหลายๆกองในที่เดียวทั้งกองทุนไทยและ Master Fund ต้องทำอย่างไร คลิปนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการคู่หูนักลงทุนโดยบลป. Avenger Planner อยู่กับผมวิบนะครับ รายการคู่หูนักลงทุนของเราจะมาพบกับทุกท่านเป็นประจำทุกเดือน พร้อมกับสาระดีๆ ที่ช่วยให้พวกเราวางแผนการเงินได้ดียิ่งขึ้น โดยในสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่า ถ้าเรามีกองทุนที่เราสนใจ หรือได้ยินมาว่ากองนี้มันดีนะครับ เราจะไปหาข้อมูลของกองทุนที่ว่าเนี่ยได้จากที่ไหน แล้วก็เช่นเคยนะครับใน อี พี นี้เรายังอยู่กับคุณอ๋องนะครับ ที่จะมาช่วยไขข้อข้องใจดังกล่าว สวัสดีนะครับคุณอ๋อง
ครับพี่วิบครับ
โอเค คุณอ๋องครับก็ช่วยชี้แจงหรือว่าชี้แนะพวกเราหน่อยครับว่าไอ้ข้อมูลกองทุนที่ว่าเนี่ยมันจะไปหาจากที่ไหนได้ยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ตัวกองทุนรวมนะครับที่เราลงทุนกันอยู่เนี่ยจริงๆก็ทุกวันนี้เราสามารถหาข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายมากขึ้นนะครับพี่วิบครับก็ผมพามาดูเนี่ยก็คือหลักๆจะวันนี้จะมาคุยกันสามแหล่งแล้วกันนะครับก็จะมีตั้งหัวข้อเป็นอ่ะทางที่หนึ่งสายตรงนะครับอ่าสายตรงว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับถัดมาอันถัดมาเนี่ยเป็นข้อสองนะครับก็คือเป็นสายตัวแทนนะครับก็อาจจะเป็นจากตัวแทนนะครับที่เขามีการขายกองทุนรวมเนี่ยเราสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ด้วยนะครับอันที่สามนะครับก็คือทางสายกลางนะครับ
ครับ อ่าอันนี้เป็นแนวธรรมะหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่สายธรรมะนะครับก็จะเป็นสายกลางคือเป็นเหมือนกับเว็บไซต์หรือเป็นบริษัทเนี่ยที่เขาเปิดให้ข้อมูลนะครับเป็น Public เอาไว้เราสามารถเข้าไปดูเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนรวมได้ครับผม
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องรบกวนคุณอ๋องช่วยขยายความในแต่ละสายฟังหน่อยครับเอาที่สายแรกอะครับที่ว่าสายตรงเป็นไงครับคุณอ๋อง
อ่าโอเคครับก็ที่เป็นตัวสายตรงนะครับก็หลักๆคือมาจากบลจ.นั่นแหละหมายถึงว่าถ้าสมมติเราไปซื้อกองทุนที่ไหนนะครับก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลกองทุนรวมที่นั่นได้เลยยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างถ้าเป็นตัวที่จะมาพามาดูตัวอย่างเนี่ยเป็นของกองบัวหลวงนะครับเป็นกอง
อ่า
B ขีดเอเชียอ่าซึ่งเป็นกอง Fund List นะครับในตัวของ Venture ด้วยนะครับอ่า B Asia เนี่ยก็เป็นของบัวหลวงนะครับเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลในบลจ.บัวหลวงได้เลยนะครับว่า B Asia เนี่ยมีข้อมูลกองทุนอย่างไรบ้างลงทุนอะไรอยู่มี Fund Fact Sheet เป็นอย่างไรครับพี่บิ๊บครับ
อืมมีตัวอย่างให้ดูไหมครับว่าวิธีการเข้าไปที่เว็บของบลจ.บัวหลวงเนี่ยมันต้องเข้าไปทางแบบช่องทางไหนยังไงบ้างครับคุณอ๋อง
อ่ามีตัวอย่างนะครับก็เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวผมลองพาไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจากตัวข้อมูลของกองเนี่ยก็คือเราสามารถเปิดนะครับเว็บไซต์เนี่ยบน ยู อาร์ แอล ได้เลยนะทุกท่านก็ใครดูคลิปอยู่นะครับอาจจะเปิดผ่านแท็บแท็บเล็ตหรือเปิดคอมเปิดมือถือไปดูพร้อมกันก็ได้นะครับ คือเราสามารถพิมพ์ ยู อาร์ แอล เข้าไปได้เลยนะ คือลิงก์เว็บไซต์เขา ถ้าหาไม่เจอเนี่ยง่ายๆก็เปิด Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่าบลจ.บัวหลวงก็ได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์บนสุดเนี่ยมีให้เข้าได้เลยนะครับ ก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาเว็บจะเป็นประมาณนี้ที่เรากำลังเปิดอยู่เลยนะครับ ก็จะให้กดตรงมุมขวาเนี่ยด้านบนมันจะมีเหมือนเป็นแว่นขยายนะครับ
อ่า
อ่า เห็นไหมครับ ตรงสีแดงเนี้ยกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดแว่นขยายเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เราพิมพ์นะครับ ก็แนะนำเนี่ย อย่างตัวอย่างเนี้ยคือเราเป็นกอง B Asia ใช่ไหมครับ ก็ให้ลองพิมพ์ B ขีด Asia เข้าไปนะครับ ในเว็บบลจ.บัวหลวง อ่า ผมเน้นก่อนว่าเข้าให้ถูกเว็บด้วยนะครับ เป็นเว็บบลจ.บัวหลวงนะ อย่าไปพิมพ์ B Asia ในเว็บบลจ.อื่นนะครับ อาจจะหาไม่เจอเอานะครับ ก็พิมพ์เข้าไปปุ๊บ คือกองนี้เขาก็จะมีเป็นกองลดหย่อนภาษีด้วยนะครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นกอง ไอ เอ็ม เอฟ ตัว เอส เอส เอฟ ด้วยนะครับ แต่ว่าเรากำลังจะดูเป็นกองทั่วไป ก็กดจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ที่กอง B Asia ด้านล่างตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับพี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยโหปุ่มเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูข้อมูลที่เป็นเหมือนกับมาจากเอกสารหรือ Fund Fact Sheet กองทุนรวมเนี้ยให้ทุกท่านนะครับ กดไปที่มุมขวาล่างเห็นไหมครับ เนี่ยตัวสีแดงๆนะครับ จะมีเขียนว่าเอกสารกองทุนนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ พอจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ มันจะมีเป็นลิงก์นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนรวมเต็มเลย
อืม
ง่ายที่สุดนะครับ ก็ยุคนี้ต้องบอกว่า Fund Fact Sheet เนี่ยเป็นเอกสารที่ให้ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ คือถ้าเกิดท่านเนี่ยลงทุนไปแล้วถือกองทุนไหนอยู่ อยากรู้ว่าข้อมูลกองทุนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราสามารถกดจิ้มตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นเขาจะเขียนเป็นตัวส่วนสรุปข้อมูลสำคัญหรือตัว Fact Sheet เข้าไปก็จิ้มตรงนี้เข้าไปได้เลยครับ เป็นตัวหน้า Fund Fact Sheet ขึ้นมาเลยนะครับ ก็เราจะมีพาไปดูตัว Fund Fact Sheet คร่าวๆเนี่ยในวิดีโอตอนก่อนด้วยทุกท่านสามารถไปดูย้อนได้นะในตัวคู่หูนักลงทุนนะครับ
อืม
ที่เรามีพาไปดูวิธีการเปรียบเทียบกองทุนนะครับ ก็เนี้ยใน Fund Fact Sheet เนี่ยจะมีรายละเอียดให้ครบถ้วนเลยนะครับ ดูตั้งแต่ข้อมูลดู return ดูต่างๆ อันเนี้ยจะเป็นหนึ่งวิธีนะครับที่เรากดเข้ามาดูเป็น Fund Fact Sheet ของกองทุน B Asia กองนี้ครับ
อ๋อครับคุณอ๋องครับผมได้ยินมาว่าหลังๆเนี่ยทางบลจไทยเนี่ยก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ลงทุนเยอะขึ้นก็คือว่า
อืม ครับ
อ่า B Asia เนี่ยเป็นกองที่ลงทุนในไทยใช่ไหมหมายถึงว่าเป็นกองที่บลจไทยอ่าให้กับนักลงทุนไทยลงทุนก็คือใช้
อืม ครับ
B Asia แต่ว่าอันเนี้ยกองเนี้ยเป็นกองที่เรียกว่าเป็น feeder fund ก็คือส่งเงินของนักลงทุนเนี่ยไปลงทุนต่อในกอง Master Fund ในต่างประเทศ
ครับ
แล้วบางบลจเขาก็อำนวยความสะดวกให้เอาข้อมูลของ Master Fund เนี่ยมาเอาไว้ในเว็บไซต์ของบลจไทยด้วยในกรณีของบัวหลวงนี่มีวิธีการเข้าดูยังไงได้บ้างไหมครับ
อืม อ่าโอเคครับ จริงๆประเด็นนี้ต้องบอกพี่ว่าอย่างที่พี่พูดเลยกองนี้เป็นกองที่ feeder ไปลงกองต่างประเทศใช่ไหมครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น Master Fund นะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้ครับพี่วิทย์คือเอ่อต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่ทุกบลจนะที่จะเอาลิงก์กองหุ้นของต่างประเทศที่เป็นตัวกองทุนต่างประเทศนะครับ
อืม
มาแปะให้เรากดโหลด คือบอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปแค่ สามถึงห้า ปีย้อนหลังนี้นะครับ บอกเลยว่าการหาข้อมูลเนี้ยบางทีเป็นเรื่องที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าหลายๆบลจตอนนี้ก็คือเขามีการแปะลิงก์นี้เข้ามาด้วยนะครับ อย่างของตัวกอง B Asia A นะครับ ถ้าเรากลับมาที่หน้าตัว ตัวเมนูกดเอกสารกองทุนนะครับ ลงมาด้านล่างสักเล็กน้อย เขาจะใช้เป็น keyword ว่าข้อมูลกองทุนหลักนะครับ คำนี้เลยนะ ข้อมูลกองทุนหลักนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปอย่างตัวของ B Asia เนี้ยเขาเป็นกองที่เน้นไปลงทุนในหุ้นกลุ่มเอเชีย อย่างอันนี้เขาใช้เป็น Master Fund ของ Invesco เป็นชื่อบลจต่างประเทศนะครับ เนี่ยเขาจะมีเขียนเลยว่าเนี่ยกองทุนหลักเป็นชื่อนี้ เราก็สามารถจิ้มเข้าไปได้นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวเอกสารกองทุนรวมของ Master Fund หรือกองทุนหลักขึ้นมาให้ครับพี่วิทย์ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ถือว่าก็ยังคงเป็นสายตรงอยู่ก็คือเป็นตรงกับบลจนั้นๆที่ออกกองทุนมา
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยที่ออกกอง B Asia หรือฝั่ง Master Fund Invesco ก็เป็นยังคงเป็นแบบในสายสายตรงอยู่อ๋อ
ถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับซึ่งผมขอเสริมว่าข้อดีการเข้ามาที่สายตรงตรงนี้ครับพี่วิทย์ครับ คือต้องบอกเลยว่ากองทุนโดยเฉพาะที่เป็นกองทุนต่างประเทศนะครับ อย่างนี้เป็นกองทุนเอเชียใช่ไหมครับ เป็นหุ้นต่างประเทศเนี้ยเขาจะมีคลาสเนี่ยเยอะมาก คลาสแบบเออรายยิบรายย่อยคือเหมือนกับ คือกองทุนเดียวกันนะครับ แต่มีแตกคลาสนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นเป็นรุ่นอะไรเงี้ยครับ หลายๆรุ่นเต็มไปหมดเลย บางทีเป็นขีด A ขีด B ขีด I อะไรเงี้ยครับ ถ้าเราไปหาเองเนี่ยจะมีความยากประมาณหนึ่ง ข้อดีคือสายตรงเนี่ยที่บลจวางไว้แล้วเนี่ยคือกดเข้าไปปึ้งเนี่ยก็คือจะเป็นของคลาสที่เราลงทุนอยู่ตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นข้อที่ค่อนข้างสะดวกครับ
อืม อืมแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Master Fund นั้นๆโดยตรงอะครับคุณอ๋องมันมีวิธีในการที่จะลองค้นหายังไงได้บ้างไหมครับ
อ่าโอเคครับ ก็ถ้าเกิดเราอยากจะลองไปหาเองนะครับพี่วิวครับ ก็ตัว Fund Fact Sheet นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเน้นอีกรอบว่า Fund Fact Sheet ตอนนี้นะครับที่เป็นตัวสรุปข้อมูลกองทุนรวมเนี่ยนะครับเขาให้ข้อมูลมาค่อนข้างครบถ้วนมากๆนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับในตัว Fund Fact Sheet อย่างตัวอย่างนี้เป็นกอง B Asia เนี่ยนะครับ ด้านล่างนะครับเขาจะมีตัวแถบที่เขียนเลยว่า คือถ้าเป็นกองไหนเป็นกองต่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตราสารหนี้เป็น property หรืออะไรก็ได้ที่เป็นกองต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเขียนเลยว่าตัวชื่อกองทุนนะครับที่เป็นของกองทุน Master Fund เนี่ยใช้ชื่ออะไรนะครับเนี่ยอย่างในหน้าจอเนี่ยครับเขาจะมีเขียนเลยว่าเป็น
อืม
Invesco Fund ใช่ไหมครับ Asia Equity นะครับแล้วก็มีคลาสต่อให้มาด้วยนะครับ
อืม
และด้านขวาเนี่ยจะมีตัวเลข ไอ เอส ไอ เอ็น Code นะครับเนี่ยที่เขียน
อ่า
แอล ยู เป็นเลขมานะครับ ไอ เอส ไอ เอ็น Code เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นเป็นบาร์โค้ดสินค้าก็พอได้เหมือนกับเป็นรหัสสินค้าเป็นรหัสกองทุนที่เป็นระดับสากลเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเลขนี้เราคือแต่ละหนึ่งกองทุนเนี่ยจะมีเลขไม่ซ้ำกันนะครับก็เราสามารถเอาข้อมูลชุดนี้ไป
อ่า
search ต่อได้ครับพี่วิบครับ
อืมวิธีการก็คือเราก็เอา copy เลยตัว ไอ เอส ไอ เอ็น code ที่ว่านี่แล้วก็เอาไป search หาต่อใช่ไหมครับ
อ่าครับคำแนะนำเลยนะครับก็คือเอาตัวชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยคือตั้งแต่ชื่อเริ่มต้นนะครับมีคลาสต่อไปต่อท้ายด้วยนะครับคลาส C คลาส
อืม
A อะไรเอาไปให้หมดนะครับเอาสกุลเงินไปด้วยนะครับลงท้ายด้วย ยู เอส ดี เป็นเอ่อเป็นเงินปอนด์อะไรเอาเอาไปให้หมดแล้วผมแนะนำเนี่ยไปเว้นวรรคแล้วก็ไปก๊อปตัว ไอ เอส ไอ เอ็น code เนี่ยมาวางต่อท้ายด้วยใน Google ก็ได้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยไป
อืม
search หาตัวกองทุนได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับพี่วิครับ
อืมพอเข้า Google มาแล้วทีนี้ผมลองดูอย่างเดี๋ยวสมมติถ้าเกิดเอาไป search ใน Google เนี่ยมันจะขึ้นมาหลายอันอะไรเงี้ยแล้วมันมีวิธีหลักในการเลือกว่าจะคลิกลิงก์ไหนไงเดียฮะ
โอเคครับพอเรากดไปแล้วใช่ไหมครับต้องบอกว่าความยากพอเรากดเองใน Google นะครับพี่วิบคือมันจะไป โผล่เว็บไซต์ที่อาจจะเป็นแบบเว็บเขาเรียกว่าเป็นเว็บสายกลางอ่าคือจะเป็นเว็บที่เขาแบบรวบรวมรายชื่อกองทุนเข้ามานะครับอาจจะเป็นของเว็บต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับก็คำแนะนำคือให้เราพยายามหาเป็นชื่อเว็บของบลจ.เขานะครับก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเอ่อเราเพิ่งมาเริ่มฝึกหาใหม่ๆเนี่ยก็ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูอะไรเงี้ยครับก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างของ
อืม
บี เอ เอ เนี่ยเป็น Invesco ใช่ไหมครับเราพยายามเลื่อนลงมาแล้วมองหาคำว่าเป็นเว็บไซต์ของ Invesco เขาเลยนะครับมันจะได้ผมเชื่อว่าจะมีโอกาสเนี่ยได้เขาเรียกว่าตรงลิงก์ที่เราอยากได้มากที่สุดครับ
อ๋อ อืมก็เหมือนในขึ้นหน้าจอนี้คืออันที่กรอบไว้อันนี้คือลิงก์ของ Invesco โดยตรง
ถูกต้องครับพี่วิบครับ
อ๋อโอเคพอเข้าไป
เนี่ยพอเราเข้าไปแล้วใช่ไหมครับก็มันจะมีเมนูเยอะแยะเต็มหมดเลยนะครับแน่นอนก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยซึ่งบางทีนะครับผมผมเล่าให้ฟังก่อนว่าพอเรากดเข้าไปเนี่ยบางทีมันก็จะขึ้นเหมือนกับถามว่าเราเป็นนักลงทุนรูปแบบอะไรอะไรเงี้ยครับก็สามารถกดเลือกได้นะครับมันจะมีเหมือนกับให้เรากดเอ่อเป็นฟิลเตอร์ก่อนประมาณหนึ่งพอเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะให้ทุกท่านเนี่ยไปมองหานะครับเมนูเลื่อนลงมาข้างล่างก็ได้นะครับมันจะมีส่วนมากเนี่ยอาจจะเขียนเป็นคำว่า literature นี่แหละนะครับก็คือเป็นตัวเมนูเอกสาร
อืม
ว่ากองทุนเนี้ยถ้าอยากดูเอกสารเนี่ยสามารถดูได้ตรงไหนบ้างก็จะคล้ายกับของกองฝั่งบลจ.ไทยนี่แหละแต่ตรงนี้เขาจะแยกเป็นเอาไว้เหมือนกันแล้วเขียนเป็นเนี่ยคำว่าที่ผมวงกรอบสีแดงเลยใช่ไหมครับแล้วเราก็ลงมาข้างล่างเนี่ยเราก็ไปกดคำว่า fact sheet เขาใช้คำเดียวกันเลยนะครับเนี่ยคำเดียวกันเลยผมซูมมาให้ดูนะครับก็ fact sheet นั่นแหละนะครับเป็นข้อมูลสำคัญกองทุนก็จิ้มเข้าไปครับพี่วิวครับ
อืมพอเชื่อมเข้าไปก็จะได้หน้าตาเหมือนที่เรากดผ่านลิงก์ของบลจ.บัวหลวงเมื่อกี้
ถูกต้องครับพอเรากดเข้าไปแล้วก็จะได้เป็นตัวคล้ายๆกันของบลจ.บัวหลวงเลยแต่นี้ก็จะเป็นของบลจ. Invesco ซึ่งผมบอกเลยว่าในแต่ละบลจ.ของต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะมีหน้าตาเอกสารไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอย่างของไทยเราเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานของเราใช่ไหมครับที่กำหนดออกมาแต่ถ้าเกิดเป็นของตัวต่างประเทศเราลองไปกดเนี่ยคือเขาอาจจะมีรูปแบบที่มันไม่เหมือนกันทั้งหมด
อืมเอ๊ะอันนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเรา
ครับผม
หลายๆครั้งที่ผมเคยลองกดเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านไปที่เว็บของ Master Fund โดยตรงเนี่ยบางทีมันอัปเดตเร็วกว่าของฝั่งบลจ.ไทยใช่ไหม
อืม อ่าเป็นไปได้มากครับพี่วิวครับก็ต้องบอกว่าจริงๆของบลจ.เขามีอัปเดตเรื่อยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราไปกดโดยตรงของเว็บต่างประเทศเขาเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะอัปเดตเร็วกว่านะครับมีเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
อืม ก็ถ้าขยันก็ตามนั้นแต่ถ้าเกิดไม่ก็รอบลจ.ไทยก็ได้นะครับ
อืม ใช่เพราะว่าการกดเข้าไปเองก็ไม่ง่ายเหมือนกันถูกต้องครับ
เหนื่อย อ่ะแต่มันมีบางอย่างที่เว็บบลจ. Master Fund โดยตรงเนี่ยมันมีสิ่งที่มันคุ้มค่าหน่อยในการกดเข้าไปดูที่มันมีมากกว่าบลจ.
อืม อืม
ไทยเนี่ยคุณอ๋องลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
อ่าครับข้อดีก็คือถ้าเกิดเราลงมาดูในตรงเมนูของเขานะครับก็เราจะเห็นแล้วว่ามันจะมีเหมือนกับเป็น document อื่นๆด้วยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเขาจะมีรายงานเหมือนกับเป็นอาจจะมีเป็นเขาเรียกว่า Outlook ก็มีนะครับหรือเนี่ยที่ผมกำลังชี้ตรงนี้เป็น
อืม
Sale นะครับ Presentation ก็คือมันจะเป็นข้อมูลเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับกองทุนเนี้ยมากยิ่งขึ้นเป็นรายละเอียดเลยว่าเขามีสไตล์แบบไหน character เป็นยังไงบ้างลงทุนรูปแบบอะไรเงี้ยครับก็ผมลองพามาดูเป็นตัวข้อมูลนะครับเนี่ยเช่นเขาบอกเลยว่าเขาชอบหุ้นแบบไหนมีหลักการเลือกยังไงเป็นการลงทุนตามเขาเรียกว่าเป็นแบบตามเทรนด์ของตลาดหรือเป็นสายสวน contrarian อะไรเงี้ยครับคือเขาจะมีลง detail ไว้ให้เราสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ครับพี่วิบครับ
อืมครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีมุมมองของผู้จัดการกองทุนที่ลงทุนกองนี้โดยตรงเลยใช่ไหมครับว่าเขามีมุมมองที่มีต่อตลาดตอนนี้แบบไหนทำไมถึงเลือกหุ้นตัวนั้นตัวนี้ไอ้ส่วนตรงนี้มันเข้าไปดูได้ตรงเมนูไหนครับคุณอ๋อง
อ่าโอเคครับพี่ครับก็จริงๆจากเมนูเดิมที่เราดูตรงนี้นะครับกดมาอีกสักข้างล่างบรรทัดหนึ่งนะครับก็จะมีเขียนคำว่าเนี่ยครับตัว Monthly Fund Report คือจะเป็นตัวมุมมองจาก
อืม
Fund Manager เลยครับว่าเขามีมุมมองยังไงนะครับเขามีการเลือกหุ้นแบบไหน ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยกองเนี่ยมันขึ้นมันลงนะมันเกิดจากกลุ่มไหนเกิดจากหุ้นตัวไหนเขามีตรงไหนพลาดไปหรือเปล่าเขาก็จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นเขียนอัปเดตไว้ให้เป็นรายเดือนก็มีนะครับอ่าซึ่งแต่ผมเล่าให้ฟังก่อนว่าในแต่ละบลจเนี่ยก็อาจจะมีเขียนไว้ไม่เหมือนกัน
อืม
รูปแบบก็อาจจะไม่ได้มีครบเหมือนกันทุกบลจอย่างตัวอย่างเนี้ยเป็นกอง B Asia ที่ไปลง Invesco ใช่ไหมครับเราเปิดของเว็บ Invesco จะเป็นหน้าตาประมาณนี้
อืม
แต่บางทีถ้าเกิดเราไปเปิดเว็บอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้อาจจะต้องลองลองเปิดหาดูอีกทีหนึ่ง
อ่าผมให้
ครับ
guideline ไว้นิดนึงบางที่ใช้คำว่า fund commentary อ่า commentary นะครับโอเคโอ้อันนี้คือรายละเอียดเยอะมากเลยทีนี้อยากให้คุณอ๋องลองสรุปให้ฟังหน่อยครับว่าทางสายตรงแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
อ่าใช่ครับ อืม อ่าโอเคครับก็จากทางสายตรงนะครับที่ถ้าให้เข้าใจคือเราไปเปิดโดยตรงกับบลจไม่ว่าจะเป็นบลจไทยหรือต่างประเทศใช่ไหมครับข้อดีแน่ก็คือข้อมูลเนี่ยมันอัปเดตที่สุดแล้วเพราะว่าเขาเป็นตัวเจ้าของข้อมูลเลยนะครับเป็นคนอัปเดตลงมาเองก็จะค่อนข้างอัปเดตมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งต้นทางด้วยแล้วก็อันนึงก็คือค่อนข้างถูกต้องแหละเพราะว่าอย่างเช่นบลจของบัวหลวงเมื่อกี้นะครับที่เขามีลิงก์ของกอง Master Fund เนี่ยคือเรากดเข้าไปลิงก์นั้นเนี่ยมันเป็นตัวกอง Master Fund กองทุนหลักที่เป็นคลาสนั้นแน่นอนนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดบางทีเราไปพิมพ์ใน Google เองครับเราอาจจะไปเข้าเมนูผิดก็ได้หรือแบบบางทีไม่ได้เข้าเว็บบลจโดยตรงมันก็อาจจะทำให้ตัวข้อมูลเนี่ยมันผิดพลาดไปได้นะครับและสุดท้ายก็คือข้อดีนะครับก็คือพอเรากดเข้าไปเว็บโดยตรงเนี่ยอย่างเมื่อกี้ของ Invesco เนี่ย
อืม
นอกจากมีตัวข้อมูลกองทุนแล้วครับมันยังมีตัวที่พี่เพิ่งบอกเลยมี Monthly Report มี Commentary ว่าเป็นมุมมองของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหุ้นมันขึ้นมาลงเพราะอะไรนะครับอ่านี่จะเป็นตัวข้อดีครับพี่ครับ
อืม อ๋อโอเคครับ ได้ครับทีนี้เมื่อกี้นอกจากมีทางสายตรงแล้ว คุณอ๋องยังเล่าว่ามันมีอีกสองสายสายที่สองนี่เรียกว่าอะไรนะครับคุณอ๋อง
อ่าโอเคครับอีกสองสายเนี่ยก็คือเป็นตัวทางสายตัวแทนนะครับอ่ากับเป็นตัวสายกลางนะครับซึ่งเรามาดูเป็นตัวเป็นสายตัวแทนกันอันที่สองต่อเลยนะครับก็คำว่าตัวแทนเนี่ยหมายถึงว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายขายกองทุนรวมนะครับก็หลักๆที่มีใช้กันในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอย่าง
อืม อืม
Finnomena Phillip นะครับหรือกรุงศรีพัฒนสินนะครับชื่อเดิมก็จะเป็นตัวโนมูระนั่นเองนะครับก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับที่พอเราเปิดบัญชีนะครับที่เดียวเราสามารถซื้อขายกองทุนรวมได้เขาเรียกว่าเกือบทุกบลจในประเทศไทยเลยนะครับก็อันนี้จะเรียกเป็นสายตัวแทนนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างดีกว่าว่าก็ครั้งนี้เราดึงเป็นกองเดิมเลยนะ B Asia จะได้เห็นภาพนะครับว่าเดี๋ยวในครั้งนี้เราจะขอพาไปดูในเว็บของตัว Finnomena นะครับซึ่งเขาจะมีข้อมูลให้ค่อนข้างเยอะเลยครับพี่ครับ
อืมทีนี้วิธีการเข้าไปที่เว็บ Finnomena นี่ต้องยังไงบ้างครับคุณอ๋อง
อ่าโอเคครับเราลองมาไปพร้อมกันนะครับก็หลักๆเลยนะครับเนี่ยเราเปิดที่เว็บไซต์เหมือนเดิมเลยนะครับพิมพ์ ยู อาร์ แอล เนี่ย Finnomena หรือจะพิมพ์ใน Google ก็ได้ครับกดเข้าไปเนี่ยตัวบนสุดเลยหน้าตาเว็บประมาณคล้ายๆตรงนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยดูแถบเมนูด้านบนนะครับมันจะมีคำว่า Market อยู่ให้เราจิ้มเข้าไปที่คำว่า Market นะครับพอจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมี dropdown ลงมาให้เลือกก็เรากำลังคุยเรื่องกองทุนรวมนะครับก็คลิกเข้าไปที่คำว่ากองทุนได้เลยนะครับผม พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่อง search ตรงกลางนะครับ
อืม
ก็ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อเข้าไป อย่างครั้งนี้เรากำลังจะหากอง B Asia ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์ B ขีด Asia เข้าไปนะครับ มันก็จะมีรายชื่อขึ้นมาให้นะครับอ่า
อืม
แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวกองเนี่ยมันก็จะหาข้อมูลนะครับขึ้นมาให้ครับพี่วิบครับ
อืมโอเคครับโอเคคราวนี้สมมุติเราอยู่ในหน้าจอละหน้าจอขึ้นมาแล้วมันมีวิธีดูอะไรยังไงได้บ้างครับคุณอ๋องครับ
อ่าโอเคครับ ก็ต้องบอกว่าพอเราเปิดอย่างของ Finnomena เนี่ยเขาให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ผมลองไล่ไปจากกรอบด้านซ้ายก่อนเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถกดเป็นคำว่าภาพรวมนะครับ แล้วมันจะมีเป็นกราฟเอ่อราคาตัวย้อนหลังขึ้นมาให้ดูนะครับ เนี่ยมีเป็นผลตอบแทนเราสามารถกดดูได้ว่าจะดูย้อนหลัง หนึ่ง ปี สาม ปี หรือ หก เดือนแล้วแต่เรานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวเขาเรียกว่าข้อมูลย้อนหลังมาให้ว่าตัวกองนี้ขึ้นลงเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือนะครับกรอบขวาถัดมาเราสามารถกดที่เมนูเนี่ยผลการดำเนินการนะครับ และเงินปันผลเขาก็จะมีบอกเลยว่าเนี่ยตัวผลตอบแทนย้อนหลังนะครับมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ย้อนหลังไปคือเมื่อกี้เป็นกราฟใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้เป็นตัวเลขเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แถมรู้ด้วยว่ามีความเสี่ยง เอส ดี ความผันผวนนะครับมากน้อยแค่ไหน และขวาสุดนะครับก็จะมีบอกเลยว่าเขาเนี่ยถือหุ้นถืออะไรสัดส่วนเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับพี่วิทย์ครับ
อืมเหมือนอันนี้ให้ข้อมูลถึงขนาดว่าในสัดส่วนของพอร์ตด้วยว่าถือ sector ไหนอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับ
อืม ถูกต้องครับ
โอ้ละเอียดมากๆนี่ของ Finnomena ต้องขอชื่นชมนะครับยังมีอะไรอื่นที่ดูได้อีกไหมครับ
อ่าโอเคครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เขาก็จะมีเหมือนกับเป็นรายละเอียดเป็นลิงก์นะครับ ให้เรากดได้ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราอยากดูหนังสือชี้ชวนก็คือตัว Fact Sheet นั่นแหละนะครับ ที่เป็น
อ๋อ
ตัวของกองทุนไทยนะครับ ก็สามารถจิ้มเข้าไปได้ครับผม
อืม
อ่าหรือถ้าเกิดอยากดูเป็นประเภทกองทุนมีเรื่องค่าธรรมเนียม เขาก็จะมีเขียนรวมไว้อยู่ตรงนี้เลยครับพี่วิทย์ครับ
อืม ซึ่งตัวลิงก์ของหนังสือชี้ชวนเนี่ยถ้าเกิดเรากดเข้าไปสิ่งที่เราจะได้มาก็จะเป็น Fund Fact Sheet ของกอง B Asia เหมือนที่เราดูผ่านตรงกับบลจ.บัวหลวง
ถูกต้องครับพี่วิทย์ครับ
ใช่ไหม
ก็คือกดไปจะได้เป็นตัว Fact Sheet อันเดียวกันเลยครับ
อืมแต่ก็อาจจะเหมือนกับที่เมื่อกี้เราคุยกันเนาะถ้าเราเข้าผ่านเว็บบลจ.
อืม
โดยตรงก็อาจจะอัปเดตเร็วกว่า
อ่าก็ต้องบอกว่าก็มีโอกาสอัปเดตเร็วกว่านะครับ
นะไม่ได้ว่า
คือต้องบอกว่าจริงๆเว็บที่เป็นสายตัวแทนเนี่ยเขาก็มีการดึงข้อมูลอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องลองดูว่าบางทีเนี่ยเขาอัปเดตได้เร็วตามทันที่บลจ.อัปเดตหรือไม่
อืม อืม
ครับผม
ครับผมโอเคทีนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นสายตัวแทนอ่าอย่างเงี้ยอย่างของ Finnomena เนี่ยข้อดีคือมันสามารถดูได้หลายๆกองพร้อมกันด้วยหรือเปล่าครับคุณน้อง
อ่าโอเคครับ ก็ต้องมาดูว่าในเมนูเนี่ยมันสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ คือถ้าเกิดเรากดไปที่หน้าเมนูค้นหาเมื่อสักครู่นี้พอเราจิ้มตัว B Asia มาแล้วครับ ลองดูนะครับข้างๆเนี่ยจะมีเขียนคำว่าบวกเปรียบเทียบกองทุนนะครับ
อืม
เราสามารถกดบวกเข้าไปได้นะครับ แล้วตัว หน้าของเว็บไซต์เนี่ยจะให้เรากรอกรายชื่อกองเข้าไปเพิ่มได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมจะลองกรอกเป็นกอง ที เอ็ม บี เอ จี แอล เอฟ เข้าไปให้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นกองทุนหุ้นเอเชียที่เป็นกองแนะนำของทาง Avenger เราเหมือนกันนะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บสามารถกดปุ่มสีเหลืองเปรียบเทียบกองทุนด้านล่างได้เลยนะครับ พอกดเข้าไปเปรี้ยงนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าเปรียบเทียบขึ้นมาให้เลยอ่าอย่างกรอบซ้ายสุดเนี่ยอ่าตัวเส้นกราฟนะครับที่เป็นตัวผลตอบแทนเนี่ยย้อนหลังเป็นยังไงบ้างนะครับขึ้นลงเป็นยังไงนะครับกรอบตรงกลางอ่าวัดมาเลยว่า return นะครับเปรียบเทียบเนี่ยสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีเป็นยังไงและด้านขวานะครับเนี่ยตัวเขาเรียกว่าผลดำเนินการหรืออาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับเนี่ยเวลามันปรับตัวลงเนี่ยมันลบมากน้อยแค่ไหนคือเหมือนกับเราเอาแบบหมัดมาเทียบกันเลยนะครับว่าสองกองนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่วิวครับ
อืม อืมครับโอ้ถ้าอย่างนั้นก็คือในแถวนี้ก็คือจะสะดวกเลยเพราะถ้าเกิดใช้แต่สายตรงเนี่ยผมก็ต้องไปนั่งเปิดของบัวหลวงเพื่อเอาดู บี Asia ไปนั่งเปิดของ Eastspring เพื่อดูที
อืม
เอ็ม บี เจ็ดแล้วมาเทียบกันก็จะยุ่งยากหน่อยแต่อันนี้คืออยู่ในแพลตฟอร์มเดียวดูเทียบได้เลย
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่วิวครับ
อ๋อ โอเคอยากให้คุณอ๋องสรุปหน่อยครับว่าช่องทางแบบสายตัวแทนอย่างนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียในการใช้ยังไง
อืมโอเคครับก็มาลองดูกันนะครับจากที่เราลองดูกันมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าข้อดีของสายตัวแทนก็คือเป็นเขาเรียกว่าเขาทำตัวเว็บไซต์นะครับหรือหน้าตาการใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นจากตัวที่อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้เป็น Finnomena ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดไปใช้ผ่านตัว Phillip หรือตัวกรุงศรีพัฒนสินเนี่ยเขาก็มีฟีเจอร์พวกนี้คล้ายๆกันเลยนะแต่แค่ว่าหน้าตาแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าสามารถใช้งานได้คล้ายๆกันนะครับข้อดีคือมันสะดวกแล้วก็เวลาการเปรียบเทียบเนี่ยอย่างเมื่อกี้คือเรากดเปรียบเทียบบวกกองมาวัดกันได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งเปิดเว็บแยกเทียบกันเองอันนี้คือข้อดีมากๆแต่ข้อเสียก็ต้องระวังเรื่องการอัปเดตข้อมูลนะครับเพราะว่าเอ่อต้องมาดูว่าบางทีตัวเว็บสายตัวแทนเนี่ยเขาอัปเดตแบบดึงมาได้ใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนครับผม
อืมครับผมอ่ะเมื่อกี้เราพูดไปละสองสายอันนี้เป็นสายสุดท้ายแล้วตอนแรกผมคิดว่าเป็นสายธรรมะสายกลางครับคุณอ๋องรบกวนเล่าให้ฟังหน่อยครับสายกลางที่ว่าเป็นยังไงครับ
ใช่ อ่า ครับ โอเคครับผมก็สายกลางนะครับก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นเว็บไซต์หรือเป็นบริษัทเนี่ยที่เขาเปิดขึ้นมาเพื่อให้เป็น information นะครับเกี่ยวกับตัวข้อมูลการลงทุนนะครับคืออย่างเป็นตัวสายตัวแทนเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายขายกองทุนรวมด้วยแต่เป็นสายกลางเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เขาเป็นสายที่ให้ Data ให้ข้อมูลให้คอนเทนต์นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยมี Morning Star นะครับอ่าอาจจะเป็นชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อที่หลายท่านเนี่ยคุ้นเคยกันค่อนข้างมากนะครับอ่าได้ Morning Star ได้กี่ดาวที่เป็นกองทุนรวมอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของกองต่างประเทศเนี่ยนะครับเป็นเป็นเว็บต่างประเทศก็จะมีเนี่ยตัว
อืม
Finance Finance ตัว เอฟ ที ดอท คอม นะครับ
อ่า Financial Times
Financial Times นะครับแล้วก็มีตัว Bloomberg นะครับที่ก็เป็นให้ข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อเป็นตัวพวกกองทุนต่างประเทศด้วยนะครับอ่าซึ่งอย่างเคสเนี้ยเราจะลองหยิบนะครับที่เป็นตัว B Asia อ่าเทียบกับตัว ที เอ็ม บี เอ เจ เอฟ มาเหมือนเดิมนะครับมาลองเทียบกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่าโดยเดี๋ยวตัวแรกนะครับก็เดี๋ยวผมพองพาไปทัวร์ที่เป็นตัว Financial Times นะครับ .com ว่าสามารถไปเที่ยวยังไงได้บ้างก็วิธีการทำงานนะครับหรือการใช้งานก็เข้า Google นะครับอ่าแล้วก็ไปลองพิมพ์เข้าไปเลยครับ เอฟ ที ดอท คอม แล้วก็เว้นวรรคเติมคำว่า compare เข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นเหมือนกับเป็นหน้าเว็บ search ขึ้นมานะครับก็ที่ผมวงกรอบตรงนี้ให้ดูเลยนะครับคำแนะนำเนี่ยให้เรากดไปที่ตัวนี้เลยนะครับอ่ะอาจจะลองอ่าน detail ตัวลิงก์มานิดนึงมันจะเขียนว่าเป็น financial times dot com data fund นะครับแล้วก็มีคำว่า compare ก็ให้จิ้มเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมอ่า
ครับ
พอเราจิ้มเข้าไปแล้วนะครับหน้าตาเว็บจะประมาณนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่เมนู compare ตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถพิมพ์นะครับชื่อกองทุนเข้าไปนะครับโดยยกตัวอย่างเนี่ยนะครับก็ วิธีนะครับถ้าจะมา search ใน Financial Times จะเริ่มมีความยากขึ้นนะครับพี่ครับคือให้เราเนี่ยเข้าไปใน Fund Fact Sheet นะครับที่เรามียกตัวอย่างไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับให้ทุกท่านเนี่ยไปมองหา ไอ เอส ไอ เอ็น Code นะครับ
อืม
ที่ผมวงกรอบแดงๆตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเปิดของ B Asia หรือเปิดของตัว ที เอ็ม บี เอ จี แอล เอฟ นะครับมันจะมี ไอ เอส ไอ เอ็น Code ก็ให้เราเนี่ยก๊อป ไอ เอส ไอ เอ็น Code นั้นเข้ามานะครับผมแล้วก็เอามาวางนะครับในช่อง search ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเนี่ยพอเราแค่วาง ไอ เอส ไอ เอ็น Code เข้าไปมันจะมีชื่อกองทุนเต็มๆขึ้นมาเราก็สามารถคลิกกองเข้าไปเลยอย่างอันนี้เป็นของ Invesco B Asia กองที่หนึ่งก็คลิกเข้าไปนะครับ
อืม ครับ
ถัดมาพอคลิกไปแล้วเนี่ยก็ไปก๊อปของตัว ที เอ็ม บี อีกรอบหนึ่งมาวางนะครับมันก็จะขึ้นเป็นของ Master Fund ชื่อ Schroder ก็คลิกเข้าไปเช่นเดียวกันนะครับพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นเป็นตารางเปรียบเทียบมาแบบนี้เลยครับพี่วิบครับ
อืม อ๋อก็จะเห็นชื่อมีฝั่งซ้ายเป็น Invesco ใช่ไหมครับแล้วฝั่งขวาเป็น Schroder เทียบกันให้ดู
ถูกต้องครับผม
โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรให้ดูบ้างครับที่พอจะแนะนำได้
อ่าโอเคครับก็อันนี้ผมอยากเน้นก่อนว่าที่กำลังทำให้ดูนี้เป็นการเทียบของกองทุนหลักสองกองนะเป็นของ
อืม
Master Fund เลยนะครับที่เป็นของ Invesco กับของ Schroder เทียบกันไม่ใช่กองไทยแล้วนะครับเป็นของ Master Fund เทียบกันพอเราเข้ามาดูนะครับก็จะเห็นเลยว่ามีเมนูให้เลือกเยอะมากอย่างตัวแรกสุดเนี่ยเป็น
อ่า
Summary ใหญ่เขาก็จะบอกเลยว่าเนี่ยตัว เอ็น เอ วี กองเป็นยังไงสกุลเงินเป็นแบบไหนนะครับมีความเสี่ยง Morning Star กี่ดาวไล่ลงไปนะครับและด้านล่างเนี่ยยังมีแถบเมนูอีกตั้งเยอะเลยครับพี่ครับมีเนี่ย performance มี risk มี investment อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอ่า
ลองคุณอ๋องลองยกตัวอย่างคร่าวๆในแต่ละอันให้ฟังหน่อยครับว่ามันดูอะไรได้บ้าง
อ่าโอเคครับอย่างตัวที่เป็นไล่ไปเลยนะครับอย่างตัวอ่ะผมขอยกตัวอย่างเป็นด้านขวาละกันที่เป็น performance เนี่ยก็คือจะเขาจะมีเป็นฟีเจอร์ให้ดูเลยว่าเราสามารถพอดเทียบไปเลยนะว่าอย่างตัว Invesco กับตัว Schroder เขามีการเปรียบเทียบผลตอบแทนตัว return ย้อนหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็คือวัดเป็นกราฟให้ดูเลยเห็นไหมครับอย่าง Invesco เป็นสีเขียวตัว Schroder เนี่ยเป็นสีออกเหลืองๆนะครับก็เห็นกันวัดกันไปเลยเป็นหมัดๆว่า return เป็นยังไงแต่ถ้าเกิดใครอยากดูเป็นตัวเลขนะครับก็สามารถดูตารางข้างล่างก็ได้นะครับเนี่ยเขามี return แบบสะสมย้อนหลังให้ดูว่าย้อนหลังไปเนี่ยเป็นหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสามปีห้าปีตัวเลขเป็นยังไงบ้างว่าใครได้ผลตอบแทนมากน้อยหรือใครเก่งกว่ากันครับ
อืม อืมอันนี้คือในเชิง performance
performance ถูกต้องครับ
อ่ามีมุมอื่นให้ดูอีกไหมครับคุณอ๋อง
อ่ามีเหมือนกันนะครับในมุมอื่นนะครับเราสามารถไปดูในเชิงเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเปรียบเทียบเป็น risk กับ return ก็ได้เช่นถ้าเกิดกองเนี่ยมี return ประมาณนี้แต่ก็มีความเสี่ยงเท่านี้ด้วยนะครับเขาก็มีการพอตเป็นจุดๆมาให้เราดูเลยนะครับพี่ครับเนี่ยว่ามันเออเขาเรียกเก่งมากน้อยแค่ไหนซึ่งแน่นอนว่าโอเคก็อาจจะต้องมีการมาเข้าใจมาศึกษาวิธีการอ่านตัวตารางเหมือนกันว่าเอ๊ะตัวนี้ถ้าดูแล้วอะไรมันดีกว่าแย่กว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดลองดูเป็นด้านล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็น R square alpha beta ซึ่งบางทีอาจจะดูแบบซับซ้อนขึ้นเหมือนกันประมาณนี้ครับพี่ครับ
อืมอันนี้คือการดูผลตอบแทนเทียบความเสี่ยงใช่ไหมในมิ่ตินั้นนะครับ
ใช ถูกต้องครับ
โอเคแล้วมีประเด็นอื่นๆที่อาจจะดูง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
อ่าครับผมถ้าเกิดมาดูประเด็นอื่นกันบ้างนะครับก็อย่างตรงนี้นะครับเขาก็จะมีให้เหมือนกับเป็นคะแนนเรตติ้งด้วยนะครับว่าตัวกองนี้นะครับมี Morningstar Rating กี่ดาวเราน่าจะยินคำนี้เยอะนะครับเนี่ย Morningstar กี่ดาวนะครับหรือว่าเขามีเปรียบเทียบได้ว่า Return นะครับอ่าถ้าเกิดเทียบกับเป็น Overall ในตัวเขาเรียกว่าประเภทกองทุนเดียวกันเนี่ยนะครับเขาได้เป็นสกอร์กี่คะแนนอะไรยังไงบ้างครับผม
อื
จะเห็นเลยว่ามันก็จะมีมิติที่แบบค่อนข้างลึกหลากหลายมากๆครับ
อ่าอันนี้สายลึกและสายลึกสำหรับคนที่ชอ่บข้อมูลเชิงลึกมากๆก็อันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับยังไม่หมดครับคุณอ๋องผมก็จะว่ามันสามารถดูสัดส่วนของการลงทุนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช ถูกต้องครับ อ่าถูกต้องครับ ก็คือถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยอันต่อมาเป็นเมนู asset นะครับ คือจะเห็นเลยว่าเขาจะเขียนบอกเลยว่าเขาถือหุ้นเท่าไหร่ ถือเงินสดกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ แล้วก็มี sector มีอะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง คือเราสามารถเข้ามาดู detail ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยครับพี่ครับ แล้วก็มีบอกด้วยว่าเป็นเนี่ยด้านล่างเห็นไหมครับ
อืม
เป็นข้อมูลณวันที่เท่าไหร่
อ๋อ
อ่าครับผม
โอเคครับโอเคโอ้โหอันนี้สายลึกมากนี้อาจจะรบกวนคุณอ๋องสรุปข้อดีข้อเสียของสายลึกที่เป็นแบบแนวทางสายกลางนี้ให้หน่อยครับ
โอเคครับ ก็ที่เราคุยกันเมื่อกี้เป็นทางสายกลางนะครับบางท่านฟังมาอาจจะเริ่มแบบโอ้โหรู้สึกมันมึนๆบ้างแล้วข้อมูลมันลึกมากนะครับ ก็ข้อดีเนี่ยคือจะเห็นว่าเป็นข้อมูลเชิงลึกกว่ามากนะครับ มันลงไป detail ได้เห็นภาพเลยว่าเพราะเราไปเทียบเป็นของกองต่างประเทศได้ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอมันลึกมากก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ข้อเสียคือแน่นอนว่าพอไม่ใช่ทางสายตรงเนี่ยข้อมูลอย่างเว็บสายกลางเนี่ยก็จะมีการไปดึงข้อมูลมาอีกทีหนึ่งบางทีมันอาจจะไม่อัปเดตก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเว็บสายกลางเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่มีข้อมูลของกองไทยนะครับอย่างที่พาไปดูเมื่อกี้ financial times dot com เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นของเว็บต่างประเทศเขาก็จะมีแต่ฐาน database เป็นกองทุนต่างประเทศเป็นหลักกองทุนไทยอาจจะไม่มี ถ้าใครอยากดูเป็นกองทุนไทยก็อาจจะต้องมาใช้ตัว Morning Star นะครับ มีนะ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็บางฟีเจอร์นะครับ บางทีถ้าเกิดเราอยากรู้มากๆเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเงินนะครับ เข้าไปดู อาจจะต้องบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างเนี่ย Financial Times เนี่ยคือเป็นฟรีนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีขั้นตอนในการเนี่ยต้องก๊อป ไอ ซิน code แถมข้อมูลบางทีมันอาจจะเป็นคำศัพท์แปลกๆ หรือบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะมีความยากประมาณนึงครับ
อืมโอเคก็จบไปแล้วสำหรับทั้งสามสายนะครับทีนี้อยากจะให้คุณอ๋องลองแนะนำท่านผู้ชมครับว่าอ่ะคุยมาสามสายสามแนวทางเนี้ยคิดว่าแนวทางไหนที่ควรจะเลือกใช้ในการที่จะพิจารณาในการค้นหาข้อมูลกองทุนดีครับ
โอเคครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดท่านไหนจะอยากลองฝึกหาข้อมูลกองทุนนะ ก็ถ้าเกิดคำแนะนำผมนะครับ ง่ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากทางสายตรงกับสายกลางก่อนนะครับ สายตรงกับสายกลางก่อนก็คือเราถือเราถือกองบลจอะไร ก็ลองเข้าไปเปิดบลจเขาเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีลิงก์วางไว้แบบตรงๆเลย เราสามารถคลิกเข้าไปดูก่อน มันก็จะค่อนข้างแม่นยำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกแบบเฮ้ยเริ่มอยากลองเปรียบเทียบ อยากลองแบบเฮ้ยวัดเป็นกองกับกองวัดกัน ก็อาจจะเริ่มไปลองใช้กองเอ่อเป็นตัวสายกลางก็ได้นะครับ ที่อาจจะเป็น Finnomena เป็น Phillip หรือเป็นกรุงศรีพัฒนสิน เพราะเขาก็จะมีเครื่องมือเนี่ยให้เราใช้อยู่แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ ผมคิดว่าเริ่มต้นจากสองตัวนี้ก่อนดีกว่าครับพี่ครับ เพราะว่าทางสายกลางเนี่ยนะครับ มันอาจจะเริ่มมีความยากและความซับซ้อนมากขึ้น ผมคิดว่าใช้ตัวสองสายแรกให้แบบคุ้นมือก่อน เริ่มคุ้นชินต่างๆ แล้วก็ค่อยข้ามมาเป็นทางสายกลางดีกว่าครับ
อืมโอเค ผมคิดว่าคนทางบ้านคงถามในใจครับแล้วตัวคุณอ๋องเองนะทีมไง Avenger Planner นี่ใช้แนวทางไหนฮะ
โอเคครับ ถ้าเป็นของ Avenger เรานะครับ เราใช้ทุกทางประกอบกันเลยนะครับ ก็ เราพยายามใช้ทุกทางเพื่อให้เห็นภาพในหลายๆมุมมอง แล้วก็การอัปเดตของข้อมูลด้วยนะครับ เพื่อเอามาตัดสินแล้วก็เอามาเป็นข้อมูลในการประกอบคัดตัวกองทุนแนะนำของเราครับผม
อืมก็ขอบคุณคุณอ๋องมากๆนะครับ <laughs> ก็เชื่อว่าข้อมูลที่คุณอ๋องเล่ามาฟังนี้โอ้นี้ก็ละเอียดมากเลยนะครับ แล้วก็แนวทางในการพิจารณาเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าของ Avenger Planner นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ถ้าไม่อยากหาข้อมูลเองสงสัยข้อมูลไหนก็ติดต่อสอบถามผ่าน Planner ของท่านมานะครับ เดี๋ยวคุณอ๋องและทีมงานก็จะมาช่วยประมวลข้อมูลกองทุนเหล่านั้น แล้วก็จะให้คำตอบไปผ่าน Planner ที่ดูแลของแต่ละท่านนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ หากท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆ เวลาที่เราออกคลิปใหม่ๆมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆที่ติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ